สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชี้เป้ารถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี 2003 นะครับ 2.4 ออโต้ตัวท็อปนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ 5859 นะครับ คันนี้สภาพสวยงามพร้อมใช้นะครับ เก็บช่วงล่างมาให้แล้วนะครับ เกือบหมื่นกว่าบาท ลองมาชมกันดูนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่คลอง 3 นะครับ ปทุมธานีนะครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจเน้นโทรเจรจา คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวอักษรสีทองนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าสนใจจะออกไปทดลองขับนะครับสำหรับคันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ ระบบหัวฉีด เครื่อง 2.4 ออโต้นะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ระบบ ช่วงล่างก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ คันนี้ทำมาให้แล้ว ตัวนี้เรือนไมล์3สีแล้วก็ Airbag ABS นะครับ เรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ในราคา 139,000 บาทนะครับ ใครสนใจและเป็นสาย LPG อยู่แล้วนะครับ ต้องชอบแน่นอนนะครับ รับรองว่าถูกใจครับ ไม่ต้องไปติดเองครับ ประหยัด ใครที่มีความรู้ความเข้าใจใน LPG ก็จะเข้าทางหน่อยครับ สำหรับบางท่านอาจจะไม่ชอบ ในส่วนของ Camry ตัวนี้ก็เป็นรถทรงหรูครับ หรูหราสวยงามภายในกว้างขวางสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้ครับในแฟนเพจ Facebook ของ Camry Club นะครับ จะมีคนที่ใช้งานจริงมาแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ มีช่างมีอู่เก่งๆ ซ่อมได้จบทุกอาการอะไรแบบนี้ครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับสำหรับคันนี้ไม่ทันและไม่ชอบไม่เป็นไรครับ รอดูคันหน้าผมพยายามจะหา Camry มาให้พี่น้องชมกันบ่อยๆครับ เพราะว่ามันสวยและคุ้มดีครับ ในราคาแบบนี้ได้รถทรงหรู อดีตออกมาเป็นล้านครับล้านห้าล้านหกนะครับ ลองชมดูครับถ้าใครถูกใจเน้นให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับทำความเข้าใจเวลาที่เราได้รถมาจริงๆ เราจะใช้ได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับ เข้าใจมันก็จะสามารถใช้งานมันได้อย่างสบายครับ รถแข็งแรงสวยงามขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับ ต้องบอกเลยว่าหรูหราสวยงาม แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ลองชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบเน้นให้ไปทดลองขับเจรจาต่อรองดูนะครับสำหรับคนขายคนนี้ก็หารถสวยๆมาอยู่ครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ใครชอบโทรเจรจาสอบถาม ให้เขาขับส่งได้นะครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจานะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ